โอเคครับทุกคนคลิปนี้เราก็อยู่กับ map Haze Piece นะครับผมหรือว่า Project New World นะครับผมก็ทาง Project New World ได้อัปเดตใหม่นะครับผมเปลี่ยนชื่อเป็น Haze Piece นะครับผมแล้วก็ระบบต่างๆเปลี่ยนไป map สวยขึ้นนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยก็จะมาแนะนำระบบสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมว่าเริ่มต้นเนี่ยฟาร์มยังไงเล่นอะไรยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะโอเคก็เริ่มต้นมาเราก็จะอยู่หน้านี้เลยนะครับผมนะก็ข้างซ้ายเนี่ยจะเป็นที่สุ่มเผ่านะครับผมส่วนข้างขวาเนี่ยเป็นการเลือกฝั่งนะเออจะเป็นโจรสลัดหรือว่าทหารเรือก็ได้นะครับผมก็ข้างซ้ายสุ่มเผ่าเนี่ยก็เพื่อนๆก็ไปสุ่มได้เลยนะครับผมอ่ะลืมบอกไปคลิปนี้มีแจกโค้ดด้วยนะครับผมดูให้จบด้วยนะครับอ่ะข้างบนเนี่ยก็จะเป็นการบอกนะครับผมว่าเราเหลือแต้มที่สุ่มเผ่าเนี่ยเท่าไหร่นะครับผมไอกระเป๋ากีฬาก็คือการกดสุ่มนั่นแหละทุกคน <laughs> ภาษาอังกฤษน่าจะเป็น spin นะเออน่าจะเป็น spin นะครับผมก็จะมีเผ่าสามัญนะครับผมเผ่าแบบไม่ธรรมดาเผ่าหายากเผ่าตำนานแล้วก็เผ่าวิเศษนะครับผมเผ่าวิเศษก็คือเผ่าของดีนะครับผมหรือว่าพวกตระกูลของลูฟี่นั่นแหละเออมังกี้ดีลูฟี่อะไรเงี้ยผมก็ได้มาแล้วนะครับผมอ่ะถ้าใครได้เผ่าดีเนี่ยก็จะมีตัว X กากบาทกลางหน้าอกนะครับผมอ่ะก็ถ้าใครได้เนาะก็บอกเลยว่า buff ดีมากนะครับผมอ่ะบวก buff เยอะมากนะเผ่านี้โอเคก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่านะครับผมว่าในเกมเนี่ยมีระบบอะไรบ้างนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าระบบมีอะไรให้เราเล่นบ้างนะครับผมแล้วก็มีร้านค้าอะไรให้เราซื้อบ้างนะครับผมก็มือใหม่นะครับผมก็ปุ่มก็ ดับเบิลยู เอส ดี เป็นการเดินนะครับผม Control เป็นการวิ่งเนาะอ่าปุ่ม Control เป็นการวิ่งนะครับผมแล้วก็ Shift เนี่ยเป็นการล็อกเมาส์นะครับผม Space Bar เป็นการกระโดดนะครับผมเข้ามาเนี่ยเราก็จะอยู่เกาะแรกเกาะนี้เลยนะครับผมแล้วก็มา set spawn กับนามิก่อนก็ได้นะครับผมเวลาเราตายเนี่ยเราก็จะมาเกิดตรงนี้นะครับผมแล้วก็เขตตรงนี้เนี่ยเป็นเขต safe zone ด้วยนะครับผมอ่าถัดมาเนี่ยจะเป็นร้านดาบนะครับผมร้านดาบจะอยู่ตรงนี้อ่าถ้าเราซื้อดาบมาเนี่ยมันจะเป็นคาตานะอันนี้แหละอันที่อยู่ที่พื้นเนี่ยอันนี้น่าจะ bug นะปกติมันจะต้องวางอยู่ตรงนี้นะครับผมก็คือมันจะเป็นคาตานะอันนี้เลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นดาบต้นเกมก็มาซื้อได้นะครับผมราคาผมจำไม่ได้นะอ่ะเดี๋ยวผมกดให้ดูแล้วกันราคาเท่าไหร่อ่ะมันไม่บอกแล้วนะครับผมเพราะว่าผมซื้อไปแล้วน่าจะไม่เกินน่าจะไม่แพงมากเออผมจำไม่ได้นะน่าจะไม่เกินพันละมั้งเออน่าจะนะลองมาซื้อได้นะครับผมต่อไปเป็นร้านผลไม้ปีศาจนะครับผมจะอยู่ตรงนี้เลยเนาะก็สามารถมากดซื้อมากดสุ่มได้นะครับผมมีทั้งซื้อทั้งสุ่มเลยนะอ่า Roblox Market เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ Roblox Robux Market เนี่ย ก็จะเป็นที่ซื้อเอ่อผลไม้ปีศาจนะครับผมอ่าถ้าถ้ากดคำว่า buy เนี่ยจะใช้ Robux ซื้อนะครับผมถ้าเป็นเงินสีทองเนี่ยก็คือใช้เงินในเกมซื้อนะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยมีผลปีศาจให้ซื้อมากมายเลยนะครับผมโอ้มีผลน้ำแข็งด้วยนะครับผมห้าแสนห้าหมื่นป่ะเออน่าจะห้าแสนห้าหมื่นนะครับผมอ่าร้านซื้อก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมอ่าส่วนใครที่อยากสุ่มก็ไปกดที่ Spin Market นะครับผมอ่าตรงนี้เนี่ยก็จะมีให้เราสุ่มผลไม้ปีศาจนะครับผมใช้เบลีก็ได้ใช้เงินเบลีก็ได้ใช้ gem ก็ได้ใช้ Robux ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมสุ่มให้ดูสักรอบแล้วกันเผื่อดวงดีได้นะครับผมก็มันจะมีผลแบบเอ่อผล legend ผล rare อะไรรวมกันหมดเลยนะครับผมก็แล้วแต่ดวงเนาะขอผลดีๆหน่อยได้ไหมโอ้โหผลทราย เอามาทำไรอ่ะ <laughs> ก็ถ้าเราสุ่มผลมามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมแหมเราก็กดใช้ทีนึงนะครับผมอ่ะเมื่อเรากดใช้เนี่ยเราก็เลือกได้นะว่าเราจะกินเราจะเก็บหรือว่าเราจะทิ้งนะครับผมถ้ากดเก็บก็กดอันที่สองอันนี้เลยนะครับผมถุงผลไม้เนี่ยนะพอเรากดเก็บปั๊บเนี่ยมันก็จะไปอยู่ใน fruit bag นะครับผมเอ้ย fruit bag นะครับผมหรือว่ากระเป๋าผลไม้นะครับผมก็เก็บได้สูงสุดสองผลนะเออเก็บได้สูงสุดสองผลนะครับผมแม่ที่สุ่มผลไม้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมแม่ต่อไปเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูด้านเมนูกันบ้างดีกว่านะครับผมเมนูก็คือตรงนี้นะครับผมกดไปเลยนะก็มีกระเป๋านะครับผม inventory เนาะก็จะมีซอสของแต่งตัวนะครับผมแล้วก็มีที่เก็บผลไม้แล้วก็มี item นะครับผมอ่ะประมาณนี้เนาะเราก็จะมีต่อไปเป็น store เนาะอันนี้ใช้ Robux ซื้อล้วนๆเลยนะครับผมอ่ะต่อไปก็เป็นที่อัพค่า stat นะครับผมมาเหมือนแบบวันพีชทั่วไปเลยนะครับผมเราก็อัพเวลแล้วก็มาอัพ stat นะครับผมอันแรกเนี่ย เป็นฟันเฟืองนะผมที่ผมชี้อยู่เนี่ยอ่าอันแรกเป็นฟันเฟืองนะครับผมเราก็มาปรับได้นะว่าจะปิดอันไหนเปิดอันไหนสามารถมาปรับได้นะครับผมอันที่สองเนี่ยก็เป็นการเชิญเข้าตี้นะครับผมแบบว่าอ่าเป็นรูปคนสองคนเนาะเออสามารถเชิญเข้าปาร์ตี้ได้นะครับผมรูปที่สามเป็นรูปเกาะนะครับผมก็คือการดูเกาะนะครับผมเวลาเราจะฟาร์มเนี่ยเราสามารถกดแผนที่ดูได้นะครับผมว่าเกาะไหนอยู่ตรงไหนบ้างอะไรยังไงบ้างนะเราจะได้ไปถูกนะครับผมอันที่สามเนี่ยเป็นรูปนกทวิตเตอร์นะครับผมก็คือการใส่รหัสนั่นแหละใส่โค้ดนะครับผมอ่ะอันอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นเอ่อการสร้างกลุ่มโจรสลัดนะเออถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าจำผิดขออภัยนะน่าจะเป็นการสร้างกลุ่มโจรสลัดนะครับผมแล้วก็มีระบบ trade ด้วยนะครับผมเราสามารถ trade กับเพื่อนได้นะครับผม ต่อมาเป็นหลอดนะครับผมหลอดสีเขียวน่าจะเป็นหลอดเลือดหลอดสีส้มเนี่ยจะเป็นหลอด อี เอ็กซ์ พี นะครับผมแล้วก็หลอดสีฟ้าเนี่ยจะเป็น stamina นะครับผมประมาณนี้เลยเนาะก็ระบบก็จะมีประมาณนี้นะครับผมร้านค้าก็จะมีประมาณนี้นะครับผมต่อไปเป็นการทำ quest นะครับผมเราก็มาคุยกับตัวนี้นะเออถ้าใครเริ่มใหม่อยู่ก่อนแรกมาทำ quest กับตัวนี้นะครับผมเราสามารถเลือกได้ว่าจะทำ quest เวลหนึ่งเวลสิบหรือว่าเวลยี่สิบห้านะครับผมแต่อันที่จริงเนี่ยมันก็ต้องทำตาม quest ไปเรื่อยๆนั่นแหละทุกคนนะสมมติว่า quest เวลหนึ่งอ่าเรารับมาใช่ไหม มันก็จะให้เราเนี่ยไปตีมอนตรงนี้นะครับผมสี่ตัวเนาะอ่าเราก็ตีตีไปเลยนะครับผมอ่าเนี่ยตีตีไปเลย เอฟเฟกต์สวยมากนะ map นี้นะเออ map นี้สวยแล้วก็เอฟเฟกต์สวยมากเลยนะครับผมโทรศัพท์ก็เล่นได้นะเออโทรศัพท์ก็เล่นได้นะครับผมอ่าแค่นี้ก็เสร็จ quest หนึ่งแล้วนะครับผมอ่าทำ quest ประมาณนี้เนาะเออสำหรับมือใหม่นะครับผมก็มีประมาณนี้เนาะเออมีระบบ เอ เอฟ เค ด้วยนะครับผม เอ เอฟ เค เนี่ยเราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ได้เอ่อได้เพชรด้วยมั้งเออแล้วก็ได้กล่องสมบัติด้วยหรือเปล่านะครับผมมาสามารถไป เอ เอฟ เค ได้นะครับผมมาได้ของเหมือนกันเนาะมีระบบ เอ เอฟ เค มาด้วยนะครับผมมาแล้วก็มีกล่องสมบัตินะครับผมกล่องสมบัติเนี่ยเราก็มาเปิดเรื่อยๆก็ได้นะมันจะได้เงินนะครับผมก็กล่องสมบัติเนี่ยมันจะเกิดที่เดิมนะเออมันจะเกิดที่เดิมเลยนะครับผมก็จะมีประมาณนี้เนาะทุกคนอันนี้เป็น อ่าตรงนี้เนี่ยเป็นที่ reset stat สำหรับใครที่อัพ stat ผิดสามารถมา reset ตรงนี้ได้นะครับผมเสียตังค์หรือเปล่าเดี๋ยวผมกดให้ดูนะอ๋อใช้ร้อยอัญมณีนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะแพงนะเออไม่จำเป็นก็อย่ารีแล้วกันนะครับผมอ่ะก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับระบบการเล่นต่างๆนะครับผมจะมีประมาณนี้เนาะก็เข้าใจง่ายไม่ยากนะครับผมการเล่นก็เหมือน map วันพีซทั่วไปเลยนะครับผมแต่ว่า map นี้สวยมากเนาะโมเดลต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะสวยนะครับผมมันก็คือเกมเอ่อ map Project New World นั่นแหละแต่ว่าเขาอัปเดตใหม่ให้มันดีขึ้นนะครับผมกลายเป็น Haze Piece ไปแล้วนะครับผมก็สามารถเข้ามาเล่นได้เนาะลิงก์ผมก็จะทิ้งไปข้างล่าง description นะครับผมอ่ะเดี๋ยวลืมกันนะครับผมเอาโค้ดไปใส่ก่อนเลยนะครับผมก็กดมาที่รูปนกทวิตเตอร์เนาะอ่ะเดี๋ยวเอาโค้ดไปใส่กันนะครับผม อ่ะทุกคนอันนี้โค้ดแรกนะครับผมโค้ดแรกเนี่ยจะได้คูณสอง อี เอ็กซ์ พี เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับผมก็สามารถกดแลกแล้วก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับผม อันนี้เป็นโค้ดที่สองนะครับผมโค้ดที่สองเนี่ยก็จะได้ที่สุ่มเผ่าสามอันนะครับผมมาสิบห้า gem นะครับผมแล้วก็ได้เงินด้วยมั้งเออเท่าไหร่ผมจำไม่ได้นะครับผมอ่าทุกคนอันนี้เป็นโค้ดที่สามนะครับผมก็จะได้เหมือนโค้ดที่สองนะก็คือสิบห้า gem ได้ที่สุ่มเผ่าสามอันนะครับผมอ่าทุกคนนี้เป็นโค้ดสุดท้ายแล้วนะครับผมก็จะได้เหมือนกันเลยเนาะได้สิบห้า gem ได้ที่สุ่มเผ่าสามอันนะครับผมก็กดแลกไปเลยนะครับผมอ่ะก็มีประมาณนี้เนาะ map ใหม่นะครับผมอ่ะไม่เชิง map ใหม่อัปเดตใหม่นะครับผมของ Project New World เนาะก็มือใหม่เนี่ยสามารถมาเล่นได้นะครับผมบอกเลยว่าคนเล่นเยอะมากนะตอนนี้ก็ map ค่อนข้างสวยระบบค่อนข้างดีนะครับผมก็สามารถมาเล่นได้นะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้ว See you again ครับผม
Master on the beat, let's get it.